สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chana ป้าพาเที่ยวค่ะ เห็นมาอย่างไรเล่าไปอย่างนั้น วันนี้ป้าพามา จุดชมวิวเขาขาดค่ะ มาชมวิวสวยๆที่จุดชมวิวเขาขาดค่ะ จุดชมวิวเขาขาดนี้อยู่ที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากค่ะ เนี่ยขึ้นไปที่ หอคอยหอจุดชมวิวค่ะ ต้องเดินขึ้นไปหลายขั้นเหมือนกัน อยู่บนเขาเนินเขา แล้วมองลงไปจะเห็น อ่าวฉลอง มีเรือจอดเยอะแยะมากมาย เรือไม่ค่อยได้ออกแต่มันมองไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ เพราะว่ามันไกลหน่อย ที่เห็นตะคุ่มตะคุ่มนั้นเรือทั้งนั้นเลยค่ะ จุดชมวิวเขาขาดก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ คนภูเก็ตชอบมาชมวิวที่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ไกลจากตัวเมืองมาก มาทางอ่าวมะขาม หรือทางบ่อแร่เขาเรียก ฝั่งนี้ก็มีอ่าวยน มีแหลมพันวา มี จุดชมวิวเขาขาด ทางนี้มี อ่าวไม่ค่อยมาก มีชายหาดไม่ค่อยมาก แต่ก็สวยๆเหมือนกันค่ะ นี่ขึ้นมาอยู่บนจุดชมวิว บนหอชมวิว แล้วก็ มองลงไปรอบๆ ได้ 360 องศาเลยค่ะ แต่ว่า บางทีมันก็มีต้นไม้บังๆบ้าง แต่ขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้จะสวยมากเลยค่ะ วันนี้อากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะเหมือนกับมีหมอกเยอะๆ มันก็เลยไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ มันสวยตามธรรมชาติ มาดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะ พระอาทิตย์ตกน้ำ ที่มองไปนี้ก็เป็นทางอ่าวฉลอง แล้วก็ที่เห็น ขาวๆเล็กๆนั้นก็เป็นบ้านเรือนคนค่ะ เป็นเหมือนกับเป็นบ้านจัดสรร แล้วไปฝั่งทางอ่าวฉลอง ฝั่งทาง ตำบลวิชิตค่ะ นี่ฝั่งทางนี้ก็เป็นอ่าวยน เป็นแหลมพันวา นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบายตรงนี้ เรามาดูตะวันตกดินกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่ค่ะจุดชมวิว ทางนี้เราจะไป อ่าวยนก็ได้ไปออกแหลมพันวาก็ได้ไปออกอ่าวมะขามก็ได้ค่ะ อันนี้มันเป็นทาง เลียบทะเล ทางเลียบทะเลไปได้แล้วก็ ไปทางอีกทางหนึ่งก็ไปได้ค่ะ แต่ไปทางเลียบทะเลแล้วก็ได้ชมวิวไปด้วยมันจะสวย มอเตอร์ไซค์ก็ไปได้ค่ะแต่ว่ามันจะ ขึ้นเขาเป็นเนินบ้าง ถ้าคนไม่ชำนาญก็ ไม่ค่อยกล้าขึ้นแต่มันไม่อันตราย เพราะว่ามันไม่เป็น สูงมากค่ะไม่สูงมาก วันนี้ป้าก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ เข้ามาติดตาม วันนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้โชคดีมีความสุขมากๆนะคะ